สวัสดีค่ะ มีรถ SUV เกียร์ธรรมดาสภาพสวยๆขับดีมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ toyota avanza นะคะ เครื่องยนต์ 2,000 เกียร์ธรรมดาปี 2009 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 139,000 บาทเท่านั้นนะคะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะพวงมาลัย power เกียร์ธรรมดานะคะ เปลี่ยนเครื่องนะคะ จากเครื่อง1,500เป็นเครื่อง 2,000 นะคะ เครื่องแรงขับดีขับมันมาก ๆ เลยนะคะ กระจกไฟฟ้าค่ะ ระบบ central lock ค่ะ รถสวยน่าใช้มาก ๆ เลยนะคะ เล่มทะเบียนพร้อมโอนค่ะ มีเบาะด้านหลังนะคะ รถสวยมาก ๆ เลยค่ะ มีแอร์ตอนบนด้วยนะคะ ใครกำลังมองหารถ SUV นะคะ เบาะ 3 แถว แนะนำเป็นรถคันนี้ค่ะ เกียร์ธรรมดาขับดีมาก ๆ เลยนะคะ นั่งได้เยอะเลยค่ะ 139,000 บาทเท่านั้นขายเงินสดนะคะ เปลี่ยนเครื่องแล้วนะคะ จากเครื่อง1,500เป็นเครื่อง 2,000 นะคะ เป็นบล็อกเดียวกับโตโยต้าเลยนะคะ ขับดีพร้อมใช้งานค่ะ พร้อมโอนอีกต่างหากนะคะ 139,000 บาทนะคะ ได้รถ toyota avanza ไปใช้นะคะ เป็นรถครอบครัว นั่งได้เยอะเลยนะคะ คุ้มค่าน่าใช้มาก ๆ เลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ toyota avanza นะคะ เครื่องยนต์ 2,000 เกียร์ธรรมดาปี 2009 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ